ม่วน ไก่
ติละ
ไก่
นั่นติหมากสิเอา
เบิ่งตัด ปึ๊บ เอาไปใส่กะต่าเด้อไป พี่กะต่า
ปาด มาถิ่มลงแฮงแท้ สิบ่แตกซะติ วางค่อยๆ ต้นลงละ
ตัดนะ
ตัดเนี่ย เดี๋ยวหาหมากตัดกัน
หมากบางลงแล้ว ตัดได้บ่
นี่
หัวสิตำไม้เด้ลูก
วางจังซี่ตั๊ว จังซี่ เจ้าของไปดึกจังได๋
แม่น กัน เย้
โอเค
เอานี่ เอาไปวางไว้ เอาวางค่อยๆ เด้อ อย่าดึกเด้อ
โอ้ย
โอ้ย พู้นน่ะ มีการตบมืออีก วางบักแฮง ปาด เบิ่งต้นนี้ อ้อ มหาชนก ดกกระดก จับหมากน้อยดกอย่างดกเลย
เออ พี่
โอ้ย
ทำงานเก่งไว้พนักงานเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ เอาพี่
พู้นน่ะ หมากใหญ่ๆ นี่
มึงแม่สิตัดให้ มันเป็นยาง มันสิเข้าตา
แม่ ตัดนี่บ่
นี่ เอานี่ อันนี้ลูกแกง
เออ เอาเข้าใจคือ ตัดอันนี้บ่ นี่แกงไว้
เอานี่ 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 เอาไป
แม่เอานี่บ่
พอใจ ม่วนบ่
เอาบ่
ม่วนบ่ มาเก็บบักม่วง
เอาบ่ เอาบ่แม่
เอาไปแล้วบัด ได้บักม่วงหน่วยหนึ่ง ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
อันนี้ที่มันสิหาอยู่ดู
เอาก็เอาตัว
ตัดแค่ไหนต่อ เอาหน่วยนี้บ่ หน่วยตอนนี้เขาตัดไปแล้วเด้
เอาว่าซั่นว่าเขาอยากไปใส่กะต่า
จ้ะ จ้า
หยอก สวัสดีจ้า งามแต่ว่า โอ้ย มาวางแฮงแท้ลูก วางค่อยๆ ตัว พุ่นน่ะ ตบหมอนมือพร้อม เฮ้ย หมาน้อย ไป ถือตื้อปื้อ ยางมันสิถืกมือเลย
ถืกยางมันสิถืก แม่ย่านยางมันสิถืก
เถียงนาบ่
ไป
ไก่ โอ
ไปเล่นอยู่เถียงนา
โอไก่ ก็ไก่
ไปพุ่นน่ะ ไปเถียงนาแม่ไป
ไป
ยาย
ไปยัง
ยาย
นั่งดีๆ เด้อ
ไปยัง
ยาย
สิพากัน
ยาย ปุ้น
ยัง
นี่ เร็วๆ ฝากเก็บพ่อสิ ฝากเก็บฝากเก็บ
อึ๊บห้ามตกเด้อ
มา
โอเคเอาปัดขาเอาปัดขา
มาอยู่ในไหนสิ
พูนไปอยู่ในทางคุณ ห้ามยางอ้อมมาทางพี่ ยางไปทางผมเด้อ
โอเค
พาเด็กหน่อยมาเก็บบักม่วงนะครับ ให้นั่งถ่ายอยู่เทิงเถียงนาพูด นี่พวงน้อยๆต้นน้อยๆนี่หมากมันเจียอยู่นี่ มันดอกซ่อนเหลืองๆระวังต่ำหน่วยหน่อยมันก็มีนี่ จับหมากใหม่ก็มีห่างๆ
เดี๋ยวเอามา ปืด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  ใหญ่ให้บ่ ดกแห้ง
หมากบ่ใหญ่มันย้อนมันดกบ่ได้ปิดหมากมันออก ม่วงกินส้ม
ดกคักดกแน่
นี่เด้ ปาดออกเรียบเพียง
กบนี่
น้ำดอกไม้ครับ น้ำดอกไม้สุดที่สอง ง่ายน้องตกเถียงหน้าเด้อ พอใจเห็นยังนั่นน่ะ
ขับรถ โอ้โหเจ็บ
โอ้คือไปน้องน้อยขี่น้ำลงเมืองเนี่ย
ฮะ
เราเปลี่ยนกันขี่แล้ว
ขี่แห้งเลยคุยไปแห้งแห้งแห้ง
ใจขี่ปะ
พากันมาเก็บบักม่วง นะครับ บักม่วงแก่บักม่วงแก้วขมิ้น เล็กหน่อยก็เทิงเก็บบักม่วงหน่อยซุมมันโลนไปเล่นนะครับ มาเก็บสองเทียแล้วนะครับ กินบ่เบิดก็ มันเหลือหลายมันมีหลายก็ได้ขายนะครับ มื้อนี้ก็แดด ออกจ้า แดดแห้งอยู่นะครับ 11 โมงนะครับ ตอนนี้ 11 โมงเช้าใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับ ก็มาซุมื้อนะครับ มื้อวานนี่ก็มาตอนแลง บางทีก็มาตอนเช้า มื้อวานนี่ตอนแลงก็มาเปิดน้ำหดกกไม้ หดแล้วแล้วก็ได้ใส่บ่วงหนูนะครับ หางบ่วงหนูไว้ส้นทางพู้น มายามมื้อเช้านี่ก็บ่ติดบ่มีหยังนะครับ บัดนี้ยามมื้อเช้ามาสายมาก็เลยพากันมาเก็บบักม่วงกับเด็กน้อยนะครับ พาเด็กน้อยมาเล่นสวนพร้อม
เอาหน่วยนี้พร้อม
ตอนนี้ก็
เอาหน่วยน้อยๆ มาดิ
5 โมงครึ่งนะครับ มาตั้งแต่ 5 โมง เดี๋ยวนี้มาได้ 30 นาทีแล้ว เด็กน้อยก็เก็บบักม่วงน้อยมาเล่นอยู่ฮ่มพร้อมนะครับ บักม่วงน้อยซุมันหล่น ซุมันบ่ติดนะครับ มันสลัดลูกมัน บักม่วงก็หมากใหญ่ก็ได้เก็บสองเทื่อแล้วครับ เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สามนะครับ บัดนี้มันมีลูกน้อยจับหมากขึ้นมาอีกนะครับ เป็นพวกมหาชนกก็มี โชคอนันต์ก็มี แล้วก็น้ำดอกไม้สีทองนะครับ ที่มันจับหมากน้อยขึ้นอีก พาเด็กน้อยเล่นจักคราวก็สิกลับบ้าน